อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิวะบะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม บิสมิลลาฮิลลซีลายัฎุรุมะอัสมิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา วะฮุวัสซะมีอุลอาลีม บิสมิลลาฮิลลซีลายัฎุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา วะฮุวัสซะมีอุลอาลีม บิสมิลลาฮิลลซีลายัฎุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา วะฮุวัสซะมีอุลอาลีม รอมฎอนมุบารักครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับรายการ สนทนาปัญหาที่ถามนะครับมานั่งกันอยู่ตรงนี้ในเวลา 4:08 น.นะครับ เราจะนั่งคุยและสนทนากับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปจนกระทั่งถึงเวลา 4:38 น. 30 นาทีเต็มครับ เชิญทุกท่านนะครับใช้หมายเลขเดิมนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ และตอนนี้เราเข้ามาสู่ช่วงหลังของรอมฎอนแล้วนะครับ มันก็งวดขึ้นมาทุกทีนะครับเรื่องของ รอมฎอนนะครับ มาแล้วก็ไปนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะได้พบกันใหม่นะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามอาจารย์มาถูก
ครับ โต๊ะลำเตียกเชิญครับ
แต่เมื่อคืนถามอาจารย์เขาให้รับอมนะมาจากเขาแต่ถามอาจารย์ผิดไป คืออย่างนี้อาจารย์เขาให้ฉันถามว่าเรื่องข้าวสารพิทยาน่ะ
ครับ
ที่จะ สะกอให้กับหลานน่ะได้ไหมฉันไปถามผิดน่ะ
ข้าวสารฟิดยะใช่ไหมนะข้าวสารฟิดยะเนี่ยคือเขาให้กับคนยากคนจนนะครับคนยากคนจนนะครับ
ค่ะข้าวสารเขา โอ้ แล้วยังกับคนที่ไม่เขาว่าให้กับคนที่ไม่ละหมาดให้ไม่ได้เหรอฮะ
ความจริงก็ให้ได้นะความจริงก็ให้ได้แต่ถ้าหากว่าเรา
โอ้
คิดว่าการให้ของเราเนี่ยจะ ดึงให้เขาได้เข้ามาสู่การละหมาดก็จะดีนะครับเพราะบางทีฟิดยะของเราเนี่ยอาจจะทำให้เขาคิดได้นะครับอันนั้นก็อนุญาตแต่ถ้าเราให้ไปแล้วสักครั้งหนึ่งนะครับสองครั้งแล้วก็ยังเหมือนเดิมก็ย้ายไปให้คนที่เขาละหมาดนะครับอันนี้
จะ
นะฮะ
แล้วก็ขอถามอาจารย์อีกข้อเถอะค่ะ
ครับ
คือ ฉันเมื่อวานเนี่ย บอกตรงๆอ่ะเพราะมันแก้ศีลอดนะ ละหมาดมันก็เล็บไม่ไหวนะอาจารย์เอ้ยหัวทิ่มหัวตำ ลุกไม่ไหวนั่นเลยก็ไม่ได้ละหมาดมันก็เล็บอ่ะ
ครับ
ทีนี้ ก็พอคานได้ลุกได้ก็มาละหมาดอิชาแล้วก็จะใช้มันก็เล็บตอนไหนฮะเนี่ย
ก็จริงๆแล้วนะฮะใช้ได้ตลอดนะครับถ้าหากว่า
ใช้หลังหรือก่อนฮะ
ถ้าหากว่าจะให้ดีก็ให้ใช้ก่อนนะครับ
โอ
เพราะเว้ลาอิชามันยังเยอะนะครับเราใช้มักริบก่อนแล้วก็ละหมาดอิชานะครับ
ค่ะ
ก็ จะดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเหลือเวลามันไม่มากนักสำหรับเวลาประจำนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องละหมาดประจำเวลาก่อน
อาจารย์อย่างนี้ฉันทำผิดไปใช้หลังเนี่ยต้อง
นะครับ ก็ไม่เป็นไรได้ครับได้ฮะใช้หลังก็ได้ครับ
โอ
ครับใช้หลังก็ได้ครับนะฮะ
้
ครับ
แล้ว
ครับขอบพระคุณนะครับตัวครับ
ขอบคุณอาจารย์มากก็ขอรับคุ้มครองนะ
ครับครับ อามีนครับอัสสลามุอะลัยกุม
ว่าอะไรกุมุสลา
วันนี้อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
เขตดุสิตเชิญครับ
เขตดุสิตนะครับสองคำถามนะครับท่านอาจารย์
ครับ ครับ
คำถามที่หนึ่งนะครับท่านอาจารย์
ครับ
ท่านอาจารย์ครับคือผมเคยได้ยินมาว่า คนที่เป็นอาจารย์นะครับหรือว่าเป็นโต๊ะครูครับ ถ้าเขามีลูกศิษย์นะครับหรือว่าลูกศิษย์จะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยครับ
ครับ
เขาจะต้องพาลูกศิษย์เข้าสวรรค์ด้วยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ก็ สำหรับ ครูและสำหรับลูกศิษย์ที่อยู่ในคันลองของอิสลามนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วคันลองของอิสลามเนี่ยนะครับเขาก็จะมีโอกาสได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทั้งคู่เลยนะครับ
ครับ
ใครพาใครเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอามันของใครจะ เหนือกว่านะครับบาง
เหรอครับ
ทีครูเนี่ยอามันอาจจะน้อยกว่าลูกศิษย์โดยซ้ำไปนะครับ
เหรอครับ
ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอามันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนของเขาครับ ครับ
มันจะขึ้นอยู่ความผูกพันด้วยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ก็ขึ้นด้วยความผูกพันระหว่างศิษย์กับครูเนี่ยมันก็เป็นความผูกพันที่เหนียวแน่นนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อครับครับคำถามที่สองนะครับท่านอาจารย์
ครับครับ เชิญครับเชิญครับ
ครับผมก็ได้ยินมาอีกว่าคือคนที่อเลมนะครับ แล้วก็คนที่เขาเคยแบบว่า ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องศาสนาแบบว่าทำมั่งทิ้งมั่งครับ แล้วก็ มีวันหนึ่งเขาก็เกิดมีปัญหาขึ้นมาคนอเลมนี่สามารถช่วยคนคนนั้นได้ไหมครับท่านอาจารย์
ช่วยยังไงล่ะครับไปเป็นลักษณะยังไง
แบบว่าเหมือนกับ สมมุติว่ายังตายไปแล้วเนี่ยถ้าแบบ
ครับ
พระองค์เราจะเอาลงโทษอย่างเงี้ยครับแล้วคนอเลมสามารถช่วยได้ไหมครับท่านอาจารย์
คือในเรื่องของชะฟาอัตเนี่ยในเรื่องของชะฟาอัตหมายความว่าการช่วยเหลือของ
ครับ
บุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงอนุญาต ให้เขาได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ มีอยู่นะมีอยู่ สามารถจะช่วยได้นะครับ
ครับ
สำหรับบุคคลที่อัลลอฮฺตาลาทรงโปรดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครอัลลอฮฺตาลาจะโปรดแต่ที่แน่ๆเนี่ยนบีก็จะช่วยเราที่ปรากฏชัดเจนนะแต่ส่วน
เลยครับ เลยครับ
หลังจากนั้นก็เรียกวะลียุลลอฮ์ก็คือว่าผู้ที่อัลลอฮ์ผู้ที่รักอัลลอฮ์ผู้ที่อัลลอฮ์รักเนี่ยนะครับ
ครับ
พระองค์ก็จะทรงโปรดให้เขาได้มีโอกาส ช่วยเหลือ ผู้อื่นได้ด้วยนะครับ
เลยครับ
ครับ
อ๋อเท่ากับว่าถ้าบอกว่าคน
ครับ
อาวามทั่วๆไปไปคุกคีกับคนอเลมหรือว่าไปนั่งกินข้าวด้วยกันนี่ก็สามารถช่วยได้ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ ก็เขาเรียกว่ามุญาลิสตุลอุลามะนะครับคือการสมการคบกันการคลุกคลีกับคนอาเลมเนี่ยมันก็จะได้แสงมันเหมือน
เหรอครับ ครับ
ได้รัศมีจากเขาไปด้วยนะครับ
โอ
ครั้บ
ถ้างั้นก็ถ้าเกิดเราอยู่กับคนอเลมนี่เราก็ได้เปรียบใช่ไหมครับท่านอาจารย์
มันก็ได้เปรียบอย่างน้อยเราก็ได้คนได้สองอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะได้ฟังคำนาซีฮัตคำตักเตือนของเขานะครับสองก็คือว่าได้ดูพฤติกรรมของเขาการปฏิบัติของเขานะครับ
ครับ
มันก็ซึมซับอ่ะการอยู่ใกล้ใครใกล้ บุคคลใดเนี่ยเขามักจะได้รับการซึมซับจากคนคนนั้นนะครับ
โอ้ครับ
ครับ เขาเรียกว่าดีครับ
ครับ ครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสลาม ครับเขตดุสิตนะครับซึ่งก็ ในหลักการเนี่ยเขาก็ถือว่า มุญาลิสอุลามะเนี่ยคือการอยู่ชิดอยู่ใกล้ชิด <coughs> กับคนอาเลม <coughs> คำว่าอาเลมในที่นี้หมายถึงว่าอาเลมร็อบบานีนนะครับ อาเลมในลักษณะที่ทำตัวทำตนดีด้วยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับเชิญครับอ่อนนุชครับ
จะถามเรื่องที่ว่ากอซอตตะรอตตาเย็นน่ะแล้วก็แปลหน่อยสิ
กอซอตตะเราะจะเลนเนี่ยก็เรื่องของการเนียดนะครับนะเรื่องของการเนียดนะ
ครับ
เรื่องของการตั้งเจตนาเรื่องของการ คือกำหนด เรียกว่ากำหนดเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจที่เราจะปฏิบัติเช่นฟารดูอะไรนะครับ
อ่า
นะฟารดูอะไรนะครับอันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอยู่ในสามอย่างที่อยู่ในเนียดของเรานะครับ มันเขาเรียกว่า คนที่ได้ทำการเนียดเช่นเขาเนียดว่าข้าพเจ้าตั้งใจนะละหมาดฟารดูนะครับ ฟารดู ซุฮรนะครับสี่รอกะอัตนะครับ เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาหรืออิลอาดาอาลิลลาฮิตะอาลาในเนี้ยมันจะมีทั้งเรื่องของ ตั้งใจเรื่องของการกำหนดฟารดูเรื่องของการกำหนดว่ามันเป็น มันเป็นอะไรเช่นโซฮดอาซัดนะมักริบอะไรทำนองนี้ครับนั่นก็เรียกกอซอตตอรอตาเย็นครับ
ครับ แล้วก็เรียกว่ามันชัดเจนก็เรียกว่าหนึ่งเนียดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สองแน่นอนเวลาเห็นไหม
ครับ
เวลาอะไรแน่นอนครับขอบคุณมากมากอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ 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 วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็เหมือนทบทวน <laughs> ทบทวนนะ การทำบุญมีการซิกเกต อ่านดูอาอ่านยาซีนทำได้หรือไม่บาปไหมคะ ผมก็ดูแล้วซิกเกตนี่ก็ไม่มีอะไรที่บาปนะอ่านดูอานี่ก็เป็นสิ่งที่ดีดูอาก็คือมุคุลอิบาดะห์เป็นสมองของการทำอิบาดะห์แล้วก็อ่านยาซีนก็อ่านกุรอานทำได้ไม่มีอะไรที่คิดว่าจะต้องบาปนะครับ เพราะมีคนแย้งมาว่านบีไม่ได้ทำนะครับ <laughs> นบีทำซิกเกตนะนบีทำซิกเกตอาลากุลเลฮาเลนนะ ทุกเวลาโดยซ้ำไปนะครับอ่านดูอานบีก็อ่านนะครับอ่านยาซีนนบีก็อ่าน นะครับแล้วจะบอกว่านบีไม่ได้อ่านเนี่ยก็คิดว่า คงจะหาไม่เจอหรือยังไงนะครับ แต่อันเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาคงจะพูดว่าเรื่องของการเอา มาทำอิซิกุโบอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ดีมันก็ต้องดูเนื้อหานะความจริงเนื้อหาท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ อ่านดูอานะครับในขณะที่จะกินอาหาร เรามีใช่ไหมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัตอาบานาวะซะกอนาวะญะอะลนามินัลมุสลิมีนนะครับและนบีก็เคยอ่านดูอาให้กับคนซึ่งที่เลี้ยงอาหารเขานะครับ มันมีทั้งนั้นแหละครับนะแต่นั้นในเรื่องเหล่านี้นะเป็นและก็อย่าลืมว่าการที่เราได้ ทำซิกเกตณที่ใดก็ตามเนี่ยมาลาอิกะฮ์จะฮัฟฟัตนะฮัฟฟัต อะลัยฮิมุรเราะห์มะห์ อัลลอฮฺตะอาลาจะส่งให้มาลาอิกะฮ์นั้นเนี่ยมาโอบล้อมพวกเขานะครับ โดยให้ความเมตตากับกลุ่มชนนั้นนะครับนะ แล้วก็นี่เมื่อกี้มาจากกีบหมูและนี่มาจากอ่อนนุชนะครับ บอกตรวจโควิดนะเสียศีลอดไหมแยงเข้าจมูกนะแต่ก็แยงเข้าจมูกเนี่ยมันลึกขนาดไหนถ้าลึกคืออย่าลืมว่าจมูกเนี่ยมันก็ไปทาง คอก็ได้ไป ทางสมองก็ได้นะครับเพราะว่าคำว่า ภายในเนี่ยถ้ามันล่วงล้ำเข้าไปนะครับล่วงล้ำเข้าไปลึกนะฮะผมก็ไม่ทราบว่าลึกขนาดเพราะยังไม่ได้เคยไปตรวจนะครับ ข้อสำคัญก็คือเกณฑ์ของเขาก็คือว่าถ้าหากว่ามันเข้าลึกถึงด้านในนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียศีลอดนะครับ นี่มาจากอ่อนนุชนะครับ คือไม่ได้ถามโดยตรงกับผมแต่ว่าถามแล้วก็ข้างนอกเขียนมานะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามชาเชิงเทรานะคะ
ชาเชิงเทราครับเชิญครับ
ค่ะถามในกรณีละหมาดย่อนะคะถ้าสมมุติเราถึงที่หมายก่อนแล้วเวลาบ่ายมันยังไม่หมดเนี่ยในกรณีอย่างเนี้ยเราละหมาดย่อได้ไหมคะ
ครับ ถึงที่หมายเนี่ยหมายความว่าถึงกลับบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะสมมุติว่าเราไปจันทร์นะคะ
ครับ
เราไปจันทร์แล้วก็พอเราไปถึงจันทร์แล้วละหมาดบ่ายเนี่ยก็คือเวลามันยังไม่หมดเนี่ยเราใช้ละหมาดย่อได้ไหมคะ
คือไปจันเนี่ยแปลว่าจันทบุรีเนี่ยไม่ใช่บ้านของเราใช่หรือไม่ นะครับ
ใช่ค่ะ
นะและเราไปอยู่ กี่วันอะไรยังไงนะครับ
ค่ะเราไปอยู่2 วันนะคะ
ก็สามารถตรงนั้นยังไม่ถึงคือถึงเป้าหมายแต่ยังไม่ได้กลับมาถึงบ้านเราในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงการเดินทาง นะครับ
อ๋อก็ อ๋อก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะใช้ละหมาดย่อได้ใช่ไหมคะ
ย่อได้ครับ ย่อได้ครับย่อได้ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับครับครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับอยู่ในช่วงของการเดินทางนะครับ 022351602 และก็ 022681414 2หมายเลขนะครับ ก็ยังคุยและอยู่กับท่านนะครับถึง 4:38 น.อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะอาจารย์
ครับจากไหนครับ
ค่ะจากสะพานสูงค่ะ
เชิญเลยครับ
รบกวนสอบถามเรื่องซะกาตนะคะ
เชิญครับ
สมมุติเรามีเงินเก็บอยู่1 ล้านบาทนะคะ
ครับ
แต่เป็นเงินที่เราเก็บออมทุกๆเดือนนะคะ
ครับ
แล้วเงินก้อนนี้ก็จะมีเงินที่มันครบพิกัดเวลานะคะแล้วก็จะมีในส่วนที่ยังไม่ครบพิกัดเวลา
ครับ
นะคะแต่ว่าเงินในก้อนนี้เราก็นำเงินมาใช้อะค่ะนำมาใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราจะออกซะกาตยังไงคะ
ครับ คือก็ต้องดูอ่ะคือดูสมมติว่ามันต้องชนขวบอ่ะชนขวบปี ไอ้ชนขวบปีเนี่ยนะครับ มันมีเท่าไหร่ นะครับ มันมีเท่าไหร่ก็ให้ออกไปตามนั้น 2.5 นะครับ ไอ้ส่วนที่เราเอาไปใช้นะเอาไปใช้ในนั้นเนี่ยหมายความว่ามันก็ลดลงไปนะครับ เงินที่เอาไปใช้กลางปีมันก็ไม่คิดนะครับไปใช้กลางปีเอากันส่วนซึ่งที่ มันครบจริงๆนะครับครบพิกัดครบพิกัดครบแล้วล่ะแต่ว่า ครบปีเนี่ยนะ เขาเรียกว่า เดือนชนเดือนปีหน้าเนี่ยนะครับให้คิดแค่นั้นแต่ส่วนที่มัน อยู่ตรงกลางยังไม่ครบไอ้นั้นก็ยังไม่ต้องเอามาคิดนะครับหรือเอาไปใช้ในช่วงเวลา
อืม
กลางปีก็ไม่ต้องเอาคิดนะครับคิดเฉพาะที่มันนอนอยู่ตรงนั้นเฉยๆ1
อืม
ปีครับ
อืมค่ะอาจารย์
ครับ นะ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์วะอะลัยกุมค่ะ
ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับจากไหนครับ
จากคลอง20ครับฉะเชิงเทราครับ
เชิญครับ
ครับ
มี อะไรครับ
ถามได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับได้ครับ
ครับจะถามว่าส้มตำปูอะครับปูดำที่เขากินกันอ่ะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะครับอนุญาตให้รับประทานได้ไหมครับ
ครับ มันก็ต้องดูนะปูเนี่ยปูนาปูดาวนะผมก็ไม่ถนัดถือถ้าหากว่า มันเป็นสัตว์ที่ อยู่ในน้ำและบกได้เหมือนกันนะครับหมายความว่าอยู่ข้างบนบกก็ไม่ตายนะในน้ำก็ได้บกก็ได้นั่นก็จะเป็นสัตว์สองเมือง
ครับครับ
อย่างนั้นเราไม่ได้ครับ
ครับ ไม่อนุญาตใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับไม่อนุญาตครับ
ถ้าปูดำที่ปูที่เขากินกับส้มตำอะครับมันก็เป็นสัตว์สองเมืองอะครับ
ผมไม่แน่ใจนะไอ้ปูอย่างนั้นนะผมก็เดี๋ยวดูทิศนึงว่าไอ้ปูอย่างนั้นมันเป็นสัตว์สองเมืองหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
นะฮะ
ครับครับครับ
นะฮะ
อ๋อแต่ถ้าหากว่าเราแน่ใจว่ามันเป็นสัตว์สองเมืองนี่ก็คือฮารามเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับฮะฮะ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวจะคำรอครับขอบคุณมากครับครับสลาม
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะ
คือพวกสัตว์บางชนิดสัตว์น้ำมันก็มีหลายชนิดนะปูก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังแยกแยะนะไม่ออกก็ต้องดูว่าแต่ว่าดูหลักเรียกชื่อไม่ถูกนะพูดง่ายๆแต่ว่าดูลักษณะสิฟัตของมันนะก็เอาลักษณะงั้นกันละกันนะครับ 022351602 แล้วก็ 022681414 นะครับสองหมายเลขครับตอนนี้ 4:24 น.เกือบจะครึ่งแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
สลามครับ ครับแล้วก็
อาจารย์ครับผม
จากไหนครับ
จากพระประแดงครับอาจารย์
พระประแดงนะฮะ
ครับผมจะถามอาจารย์ว่าผมเนี่ยเป็นหัวหน้าทัวร์นะครับ
ครับ
แล้วผมไปต่างประเทศเนี่ยบ่อยมาก
ครับ
ผมเวลาผมละหมาดผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยครับว่า ในการละหมาดนะครับอาจารย์
ครับ
ก็คือว่าละหมาดผมเอาเวลาสี่เวลาเนี่ย ไปรวมในเวลาอีซาเนี่ยถามว่าผิดไหมครับอาจารย์
สี่เวลาเหรอยังไง
คือผมน่ะได้ตอนเช้าใช่ไหมครับก็คือซุบฮีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ต้องออกไปทำงานพาไปเที่ยวเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเข้าโรงแรมเนี่ยเวลาอีซาพอดีอะครับอาจารย์
ครับ
แล้วผมก็เลยเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยก็คือดูรีอัสรีมักริบแล้วก็อีซามาละบาดเวลาเดียวกันนะครับ
อันนั้นเนี่ยเราเรียกว่า ละหมาดกอบอแล้วแหละมันไม่ใช่เรื่องของญะเมาะนะครับ
อ๋อเป็น
คือคำ
เป็นกอดอใช่ไหมฮะ
เป็นกอดอเพราะว่าแปลว่าละหมาดโซฮดเราขาด นะละหมาดอาซัดเราขาดใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไปถึงมักริบใช่ไหมนะ
ไปถึงก็คือว่าบริการลูกค้าอะไรเสร็จคือขึ้นโรงแรมแล้วอะฮะผมก็จะมีเวลาประมาณสัก3 ทุ่ม4 ทุ่มผมก็เลยเอาเวลา
ก็แปลว่ามันไปอยู่ที่เวลาอิชาใช่ไหมฮะเวลาอิชา
สี่เวลา ครับผม อีชาพอดีอะครับ ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ดังนั้นเวลาอิชานะเวลาโซฮดเวลาอาซัดเนี่ยแปลว่าเราขาดไป นะครับ
อ๋อ
เราขาดไป เราสามารถจะรวมในขณะที่
ครับผม
ละหมาดอิชาก็คือเอา มักริบไปรวมกับอิชานะครับ
อ๋อครับ
ได้เท่านั้นแต่ส่วนอีกสองละหมาด ก็คือละหมาดโซฮดกับละหมาดอาซัดนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องชดใช้แม้เราจะละหมาดในเวลาอิชาก็ตามนะครับแต่ไม่ใช่ละหมาดรวม
ครับ
นะแต่เราสามารถไปละหมาดตรงนั้นได้ก็คือละหมาดกอฎอนะครับ
อ๋อครับ
ละหมาดกอฎอเนี่ยแปลว่าละหมาดชดใช้นะครับการละหมาดชดใช้ก็คือให้เริ่มละหมาดโซฮดก่อนนะครับ
ครับ
แล้วสองรอกาตนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า เป็นการทิ้งละหมาดในขณะเดินทางนะครับเราสามารถจะก็
อ่าฮะ คืออย่างนี้ยครับอาจารย์ตอนที่ผมไปอุมเราะห์ผมก็เพิ่งมารู้อะนะฮะในเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วพอดีว่ามี
ครับ
ท่านอาจารย์เขาบอกว่า อ๋อน้องบอยทำผิดมาตลอดเลยครับ
ครับ
ก็เลยแล้วที่ผ่านมานั่นนะอัลลอฮ์จะเอาผิดเราไหมครับ
ก็เราต้องอิสติฆฟาร์ก่อนขออภัยโทษกับอัลลอฮ์นะครับนะขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ครับนะ
อ๋อครับผม ครับ
ฮะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้ความกระจ่างครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ ครับครับครับความจริงเรื่องของการละหมาดกอฎอหรือว่าละหมาด
ขอให้อาจารย์ ครับ
ชดใช้หรือละหมาดรวมเนี่ยนะฮะมันก็มีหลักเกณฑ์นะว่าสมมุติว่าถ้าละหมาดเอาเวลาก่อนไปรวมเวลาหลังเนี่ยนะครับอย่างสมมุติว่าจะเอาเวลา
อืม
มักริบไปรวมเวลาอิชาเนี่ยนะ
อืม
เราพอถึงเวลามักริบเนี่ยเราต้องเนียดด้วยนะ ต้องตั้งใจว่าจะเอาเวลามักริบไปรวมในเวลาอิชานะเป็นเงื่อนไขของเขานะครับ
อ่าครับครับ
แล้วก็
ครับ
เรื่องของการ ละหมาดกอฎอละหมาดกอฎอเนี่ย ไม่ใช่ละหมาด รวมเนี่ยนะครับมันจะมีสอง
ครับ
ยกเว้นละหมาดซุโบฮ์นะครับที่จะไปรวมกับใครไม่ได้นะครับ
ครับ
ละหมาดมักริบรวมกับละหมาดอิชาหรืออิชามารวมมักริบนะครับหรือละหมาดอาซัดรวมกับโซฮดโซฮดรวมกับอาซัดนะครับเท่านั้นเองนะครับ
อิสา ครับ
จะ ไปคละกันกับเวลาอื่นๆไม่ได้เช่นเอาเวลาอาซัดไปรวมกับมักริบนั้นไม่ได้นะครับ นะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ ครับครับครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ 022351602 ไม่ทราบว่า ใน Facebook มันอ๋อผมไปดูผิดนะครับ <laughs> อัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะค่ะคุณสลามค่ะ
จากไหนครับ
จากท่าแล้งเพชรบุรีค่ะ
ท่าแรงครับเชิญครับ
ค่ะอาจารย์สอบถามไหมค่ะอิสลามทำประกันชีวิตได้ไหมคะ
ประกันชีวิตเนี่ยนะครับก็ต้องดูนะคำว่าประกันชีวิตเนี่ย เป็นการประกันชีวิตในรูปไหนเพราะมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะตอนนี้มันมีทั้งตะกาฟุนมันมีทั้งอะไรต่ออะไรต่อมีอะไรต้องดูรายละเอียดดูในแต่ละอย่างนะ ดังนั้นต้องปรึกษากัน ในเรื่องของการประกันชีวิตในแต่ละชนิดด้วยนะครับเพราะบางที
อืม
การประกันบางเรื่องเนี่ยศาสนาไม่อนุญาตนะครับ เดี๋ยวนี้ทางธนาคารเนี่ยเขาจึงหันกลับมาใช้หลักตะกาฟุล นะหลักตะกาฟุลก็คือ การ ทำประกันชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าตะกาฟุลตะอาวูนี่นะครับคือการ ใช้ประกันในลักษณะของการช่วยเหลือกันนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ผมขออนุญาตในการที่จะต้องคุยกันเป็นเรื่องๆนะครับ เหมารวมไม่ได้ครับนะฮะ
อือฮึ อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้เขามีตอนนี้เขามีประกันโควิดกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเราทำได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ประกันโควิดอะค่ะตรงนี้มันมี
ผมต้องดู ระเบียบดูอะไรก่อนนะฮะลองดูว่าระเบียบและเงื่อนไขเขาเป็นยังไงนะครับ
อือฮึ
ครับ
อาจารย์แล้วถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือตอนเนี้ย เรา จ่ายเงินไปในการทำฮัจญ์ทีเนี้ย
ครับ
ตอนเนี้ย วิดอะค่ะเขาไม่ได้ไปทีนี้เงินเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ครบปีแล้วอะค่ะ
ครับ
อันนี้เงินตรงนั้นเราต้องออกสกาดไหมคะ
ถ้าหากว่าเงินก้อนนั้นเรายังไม่ได้ใช้แล้วก็เงินนั้นยังเป็นสิทธิของเราอยู่นะครับก็ต้องออกซะกาตนะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้คือเงินเราอยู่กับบริษัทแล้วอะค่ะอยู่กับแซ่อะ
เหรอ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เงินที่อยู่กับ
อย่างนี้เรา
บริษัทเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ทาง รัฐบาลหรือทางกรมการปกครองนี่นะครับเขาก็จะเก็บเงินคนละ 80,000 กับ 400 บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งยังไม่ได้เก็บนะแต่ถ้าหากว่าเก็บอยู่ที่แซ่นะครับเก็บอยู่ที่แซ่แล้วก็ยังไม่ได้คืนเราจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทางการเก็บแค่
ค่ะ
80,000 กับ 400 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าหากว่าเราสามารถจะเรียกคืนสมมติว่าเรา จ่ายไป 200,000 สมมุตินะฮะ
นะคะค่ะ
บ่าย 200,000 เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเงิน นอกจาก 80,000 กับ 400 เนี่ยเอาคืนได้กับบริษัทนะครับถ้าหากว่าบริษัท
เอาเอา ค่ะเอา
ยังไม่ได้จ่ายเรานะครับบริษัทจ่ายเราก็ต้องแจ้งทางบริษัทว่ามันถึงปีแล้วนะบริษัทยังไม่ได้คืนเงินมาก็อาจจะต้องให้บริษัทนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องของการ การออกซะกาตให้กับเราด้วยครับ
อืมเราก็ต้องออกใช่ไหมคะสรุปคือเงินก้อนนั้น
ครับใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืมค่ะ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 
ครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สลามอะลัยกุม
สลามอะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คือการออกซะกาตมันจะทำให้เพิ่มพูนนะครับ แม้ว่าเงินที่จำเป็นจะต้องใช้แต่มันเรายังไม่ได้ใช้ไงนะเหมือนคนจะซื้อบ้านนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับมันอยู่ในโครงการเนี่ยนะอันนี้พอครบปีเนี่ยมันแปลว่าเงินยังเป็นสิทธิของเราอยู่นะครับเป็นสิทธิของเราอยู่เราก็จำเป็นต้องออกซะกาตนะครับ แปลว่าเหลือเวลาตรงนี้อีกประมาณสัก4นาทีนะครับที่จะเริ่มถือศีลอดประจำวันที่16ของรอมฎอนนะครับอย่าลืมเนียดครับ อย่าลืมเนียดนะฮะบางบึงกลุ่มนี่ เตือนทุกวันนะครับขอบพระคุณนะครับเตือนคนที่อยู่ใน Facebook นะด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับนี่ คุณสาโรจน์นี่ก็ประจำแล้วครับต้องดูแม้ว่าจะไม่มา นั่งอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็รับฟังกันอยู่นะครับ ขออภัยนะครับในเรื่องที่ ท่านทั้งหลายได้คอมเมนต์มาแล้วก็ถามใน คอมเมนต์เนี่ยนะครับ บางครั้งก็ไม่สามารถจะอ่านได้ทัน <laughs> อ่านได้ทันนะครับก็เลยต้องขออภัยที่จะ เมื่ออ่านไม่ทันก็ไม่ได้ตอบพูดง่ายๆนะครับ เงินที่อยู่ในกองทุนของบริษัท ซึ่งยังไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้ ต้องออกซะกาตไหมครับ ก็บางเงินออมเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นสิทธิของเราเนี่ยนะครับเรา ก็จำเป็นต้องออกซะกาตแต่หากมันครบพิกัดและครบปีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเรายังไม่สามารถ ออกได้เนี่ยเราสามารถเอาเงินก้อนอื่นนะครับไปออกแทนได้หรือไม่ ก็จะต้อง ไปออกหลังจากที่เราได้รับเงินนั้นมาแล้วก็ไปทบกันไปนะครับเพราะตอนนี้สมมุติว่าเรายังไม่มีเงินที่จะออกแต่มีแค่นั้นแหละนะครับเราก็จะไปเอาเงินที่อื่นออกได้ยังไงนะครับเพราะไม่มี <laughs> ก็ต้องรอก้อนนั้น เมื่อได้มาแล้วก็ต้องทบกันไปกี่ปีก็แล้วแต่นะครับอันนี้เรื่องของเงินที่ไม่ได้เงินของเราแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะออกมาได้นะครับสามารถที่ออกมาได้ก็ ครูสอนศาสนารับซะกาตได้ไหมครับนะครับนักวิชาการก็บอกว่าฟีซาบิลิลละห์นะครับในหนทางของอัลลอฮ์นะครับ ก็สามารถรับซะกาตได้นะครับ เขาถามว่าในช่วงถือศีลอด เราสามารถแปรงฟันได้ไหมครับได้ครับพยายามที่อย่าให้ น้ำมันเข้าไปในลำคอนะครับ